วันนี้ สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ผมกัปตันโรมครับ คนชอบพูดชอบคุยนะครับ มาสิ้นตั้งแต่สิ้นปีมาถึงวันนี้นะครับศักราชใหม่แล้ว ผมยังไม่ได้นำจิตวิทยาชาวบ้านมาสนทนามาพูดคุยกัน นะครับ ปัญหาช่วงนี้นะครับ ข่าวข่าวเกี่ยวกับเรื่องชู้สาว แล้วฆาตกรรมเกิดขึ้นมากมายนะครับ สังคมนะครับ ตอนนี้วุ่นวายสับสน นะครับ คนเรานะครับความรักนะครับ ระหว่างชายหญิงไปด้วยกันไม่ได้นะครับ ก็สมควรที่จะเอ่อ เป็นเพื่อนที่ดีนะครับ เลิกลากันนะครับ อย่างมีเหตุมีผลต่างคนต่างอยู่ แม้ว่าจะมีลูกนะครับ ก็เอาเหตุผลนะครับ ความรักเอาไว้ที่ลูกนะครับ แต่ตนเองก็ไปตามวิธีของตนเองนะครับ ไม่ใช่อาฆาตแค้นกันหรือทำร้ายกันนะครับ จนเกิดนะครับเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมานะครับ อ่านะครับเรื่องชู้สาว ส่วนมากช่วงนี้นะครับ ผู้ชาย จะโดนฆาตกรรมนะครับคดีจากคดีชู้สาวนะครับ ก็เป็นเรื่องของ เวรกรรมนะครับ ความลับมีในโลกครับ สุดท้ายผู้กระทำก็ต้องรับโทษทางอาญาไปนะครับ ก็รอผลการตัดสินจาก บัลลังก์นะครับพิพากษาติดคุกไปนะครับ ตามผลของกรรม นะครับ ความรักก็คือ เป็นความรักจอมปลอมนะครับ ที่แอบแฝงด้วยยาพิษ อันนั้นเป็นเรื่องของเอ่อ ว่าไงอ่ะการบางครั้งหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ มันเป็นการกิเลสของมนุษย์ ครับบางครั้งเราหวงก้างนะครับ หรือการ การที่ว่าเอ่อเติมไฟในคู่ชีวิตระหว่างกัน นะครับ ผมเองนะครับ ไปด้วยกันไม่ได้ ผมอยู่คนเดียวดีกว่าแต่ที่กลับมาโสดสบายใจนะครับ happy ending นะครับ ก็ รอการที่จะเริ่มต้นใหม่ของการมีครอบครัว หรืออาจจะไม่มีอยู่คนเดียวก็สบายใจดี นะครับ วันนี้ก็มาคุยกันตรงจุดนี้แล้วที่เราเอ่อขอเปลี่ยนประเด็นนะครับ นะครับ ช่วงนี้นะครับ ข่าวๆนะครับ เรื่อง ค้าขายบริการทางเพศก็เกิดขึ้นมากนะครับ ผมมานะครับในในเห็นเห็นอยู่นะครับ แม่นะครับ วิถีชีวิตแม่นี่ก็อาจจะ คนนี้นะครับ คนนี้ครอบครัวนี้อาจจะมาจากเอ่ออะไร กิ๊กีนะครับ ในสมัยตอนวัยรุ่นวัยสาว นะครับ หรือวัยที่ว่าเพิ่งเริ่มสาวนะครับ เลอะเทอะเละเทะมาก่อนนะครับ แต่ตัวเองไม่เอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นครูสอนตนเอง หรือเอามาเป็นประสบการณ์ที่มา สร้างค่าให้กับคนในครอบครัวนะครับ ก็ มีสามีหลายคนก็มีลูกออกมาเยอะแยะ ตอนนี้มีลูกนะมีลูกหญิงสามคน ลูกชายสองคน แต่น่าสนใจครับ ผมก็ไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวครอบครัวหรอกครับ นะครับ คนแม่นะครับ ก็ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยอะไรด้วยนะครับ อ่าสามีคนล่าสุดก็เลิกลากันไป มีลูกนะทิ้งไว้ให้อีกสองคน ผู้ชาย นะครับ คุณแม่ก็ ไม่ทำมาหากินอะไรค้าขายอะไรก็อย่างว่านะครับคนไปยุ่งเกี่ยวยาเสพติดไปยุ่งเกี่ยวกับการพนัน มันก็จมนะครับสุดท้ายตอนนี้ลูกโตเป็นสาวนะครับ คนเล็กล่าสุดนี่ก็ประมาณสักสิบสิบสี่สิบห้า นะครับ บัดซบก็ระบัดซบชีวิต นะครับเอาลูกสามคนนะครับ ไปร่วมทำอาชีพเกี่ยวกับจะนั่งลุงนั่งดิ้งเรือแล้วแต่นะครับแต่สุดท้ายคือมีการที่จะเป็นเด็กงาน เอาลูกตัวเองตะเวนหาเงินหาทองบาปกรรมครับ เยอะนะครับช่วงนี้เกิดขึ้นเยอะในปัญหาเรื่องการที่ว่า คนที่เป็นแม่เนี่ยผ่านประสบการณ์หรือผ่านวัยที่เลอะเทอะมาก่อนนะครับผ่านชีวิตที่เน่าเหม็นมาก่อน ตัวเองไม่เอามา ใช้ประสบการณ์ที่ห่วงใยลูกนะครับกับนำลูกตัวเองมาเป็นเอ่อก็เรียกไง ตัวสร้างผลประโยชน์ให้ตัวเองนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะดูวิถีชีวิตของ คนคนนี้ว่าต่อไปเป็นยังไงแต่ตอนนี้ ลูกสาวที่เห็นอยู่สามคนก็ นะครับเดินตามแม่ไปเพราะว่าสนุกกับการที่ว่า เอ่อได้เงินได้ทองนะครับโดยที่ ไม่นึกถึงว่า ความเป็นสาวเป็นวัยรุ่นที่สูญเสียสิ่งดีไปมันหายไปแล้วนะครับคือกลายเป็นสนุกกับการที่ว่าขายกาม บริการได้เงินได้ทองมา ใช่ครับเด็กยุคนี้นะครับ เอ่อเขาไม่แคร์กันเรื่องการที่ว่ามีเซ็กนะครับเข้าใจกันอยู่ แต่คนที่ซื้อบริการนะครับอย่าลืมนะครับซื้อบริการเด็กนะครับ ติดคุกนะครับเด็กต่ำกว่าสิบแปดนี่ติดคุกนะครับย้อนหลังย้อนหน้าได้นะครับ ก็ถึงบอกว่า แก้ไขยากครับไอ้เรื่องขายบริการเด็กหรือซื้อบริการเด็กนะครับเพราะว่าอยู่ที่บุคคลใกล้ชิดของเด็กนะครับเป็นผู้กระทำเป็นผู้นำเสนอครับเป็นผู้ขาย เวรกรรมมันมีจริงครับ นะครับก็ดูแลลูกหลานหน่อยครับเพราะว่าอย่างนี้ความรักมันมาด้วยความใคร่นะครับวัยรุ่นหลายคนนะครับ นะอยากมีแฟนอยากมีคนรัก นะครับ ผู้หญิงเสียเปรียบครับเพราะผู้ชายยังไงก็นะครับ เดี๋ยวนี้นะเป็นแฟนกันมันก็เรียกว่าไม่เหลือนะครับยังไงก็มีการที่ว่ายุ่งเกี่ยวเรื่องเพศกันนะครับ อย่างนี้น่ากลัวแล้วครับพอโตเป็นสาวกันก็เริ่มจะอยากมีแฟนแต่ไม่รู้ว่ากลไกความจริงของความรักเนี่ยมันไม่ไปถึงปลายทาง มันต้องมีเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆแต่การที่สูญเสียในวัยที่ตัวเองยังไม่พร้อมตัวเองยังไม่เข้าใจตัวเองที่ยังไม่ฉลาดพอ มันมีแต่ขาดทุน นะครับก็มาพูดมาคุยกันว่า แนวทางชีวิตนะครับ หารูปแบบที่ควบคุมยากนะครับบางครั้ง มันก็ต้องปล่อยไปตามนะครับตาม วิถีของเวรกรรมกันแต่ละคน แต่นะครับ บุคคลที่เป็นผู้ชายห้ามได้นะครับ อย่าไปนะครับซื้อบริการเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดนะครับติดคุกนะครับ แล้วใครที่มีลูกมีหลานก็สอนนะครับว่าการที่ได้เงินได้ทองหรือได้ทรัพย์มาจากการที่เอาเรือนร่างตัวเองไปแลกเปลี่ยนเนี่ย ตอนนี้อาจสนุกแต่วันหนึ่งไม่เจอผู้ชายไม่เจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตเนี่ยถ้าเขารับรู้เรื่องราวเหล่านี้แล้วเขารับไม่ได้ นะครับมันจะเป็นแผลแล้วก็แผลที่ค้างคาอยู่ในความรู้สึกตัวเอง นะครับมันก็จะเตลิดไป ความสูญเสียไม่มีจริงนะครับวันข้างหน้ามีจริงอนาคตมีจริงเรื่องราวต่อไปมีจริง นะครับระวังได้ก็ระวังนะครับ ก็มาคุยกันสัพเพเหระกันนะครับวันนี้ก็เริ่มต้นของปีนะครับคลิปแรกคนค้นคนผมก็ อาจจะดู พูดหลายเรื่องหลายราวอาจจะไม่มีบรรทัดฐานอะไรแต่ไว้หาเรื่องราวมาคุยกันสวัสดีครับกัปตันโรมครับ